ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังผลสรุปและแนวทางต่อนะคะ พี่น้อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ หก เดือน หก นะคะ ปี หกสี่ นะคะ แนวทางแอดให้แปดไปนะคะ รูดที่แปดนะคะ อัดไปรอบนึงและคลิปเด้งนะคะ พี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ รอบแรกนะคะ รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษก็ไม่มานะคะ มาตัววิ่งข้างหน้านะคะ พี่น้องแปดเนาะ ไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ส่วนรอบปกตินะคะ หก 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 สาม สี่ แปด นะคะ เข้าล่างนะคะ สี่แปด ตัวกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ แปดเข้าเนาะ แปดหนึ่ง นี่น่าเสียดายเนาะ ไปรอบเฉพาะกิจนะคะ รอบเฉพาะกิจมานะคะ หนึ่งแปด เนาะ หกสาม ไม่เข้านะคะ พอแอดให้ให้เด่นแปดไปเนาะ ส่วนรอบ วี ก็ไม่เข้านะคะ สรุปเข้าหนึ่งเม็ดนะคะ พี่น้องจ๋า เข้ารอบปกติ ปกติล่างนะคะ สี่แปด เนาะ ก็ยังดีที่มาให้ชื่นใจนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสี่นี่เมื่อวานแอดให้ แอดให้นะคะ สี่เนาะ ให้สี่ตั้งแต่เมื่อวานให้รูดสี่นะคะ วันนี้ไม่มาเนาะ ก็เลยวาง พอวางแล้วมาเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ก็ยังดีที่มาเม็ดหนึ่งเนาะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับวันที่ วันที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า เปลี่ยนสมุดใหม่เนาะ สมุดหมดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าหมดแล้ว นี่ เปิดสมุดใหม่ขอให้ปังๆนะคะ พี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ วันที่เจ็ดนะคะ เจ็ดเดือนหก ปีหกสี่นะคะ กับช่องเพียรพารวยนะคะ ชาแนล นะคะ พี่น้อง ผิดถูกต้องขอโทษขออภัยนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ควบคู่กันไปเนาะ แนวทางนะคะ ฮานอย สามนอยนะคะ ไม่ได้เขียนไว้เนาะวันนี้เนาะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ หากมีเสียงภายนอกเข้ามาต้องขอโทษขออภัยนะคะตกใจเบิดนะคะพี่น้อง สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ลืมเลยว่าจะเขียนอะไร สูตรหนึ่งเม็ดเดียวสายรูด เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ ตัวบอใบไม้ไม่ได้กินข้าวนะคะพี่น้องจ๋าก็เลยผอม มันไม่ได้กินข้าวนะคะบอใบไม้เนาะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะสายรูดนะคะ แอดก็พูดไปตามเรื่องตามราวเนาะอย่าถืออย่าสาเนาะ เด่นนะคะ รูด ฟันนะคะ เด่นสองนะคะพี่น้อง รูดฟันที่สองเนาะ เน้นไปที่รอบพิเศษปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ เรามารูดสองกันเนาะสองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้าสองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะอย่าลืมไปกลับนะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณานะคะพี่น้องจ๋าเพื่อไปเป็นแนวทางเนาะ ก็ สำหรับพี่น้องสายเจาะเดี๋ยวแอด เจาะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดเน้นให้นะคะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะถ้าพี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันเนาะ เลือกเอาตัวที่ชอบนะคะพี่น้องเลือกเอาตัวที่ใช่นะคะ แอดชอบนะคะ สองหนึ่งนะคะ สองศูนย์ด้วยสองสองนะคะ สองห้าสองหก สองเจ็ด เหลือไว้สามตัวสองเก้านะคะ ก็ เอาให้ชัวร์รูดนะคะรูดสองเนาะเน้นไปที่รอบพิเศษแล้วก็รอบปกติ วี ไอ พี นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะรอลุ้นรอออกเนาะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ